ท่านที่เคารพครับ ผมพันตำรวจเอกทวี สอดส่อง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคประชาชาติ ต้องขอขอบคุณท่านประธานเป็นอย่างสูงนะครับ ท่านประธานที่เคารพครับ วันนี้ผม ดีใจที่มีคณะรัฐมนตรีหลายคนเข้ามานั่งฟัง แล้วผมก็ อยากจะเห็นว่า ถ้าท่านมีโอกาส เอางบประมาณนี้กลับไปจัดทำใหม่ได้ ผมคิดว่าจะเป็นเรื่องดีพรบ งบประมาณเนี่ยเป็นกฎหมายชนิดหนึ่ง การเกิดกฎหมาย มีหลักสำคัญก็เพื่อประโยชน์สูงสุดของประชาชน และเพื่อความยุติธรรม แต่พระราชบัญญัติงบประมาณฉบับนี้ ต้องเรียนว่า ได้เกิดใน เวลาสถานการณ์ และโอกาส ที่เกิดมหาวิปโยค ที่คนไทยทุกคน ไม่ใช่เฉพาะทหาร คณะรัฐมนตรี หรือข้าราชการของรัฐ เราได้ถูกโจมตีจากเชื้อโรคร้าย ที่เป็นโรคติดต่อ แล้วเชื้อโรคชนิดนี้ ไม่มีความปราณี ไม่มีการแบ่งแยกว่าจะเป็นผู้ด้อยโอกาส ยิ่งเป็นผู้ด้อยโอกาส ยิ่งเป็นผู้มีโรค ยิ่งจะต้องสูญเสียอย่างรุนแรง ท่านนายกรัฐมนตรี ผม ต้องเรียนว่า ท่านใจดำมาก คือท่านจัด งบประมาณในครั้งนี้ ไม่มีนัยยะสำคัญ ที่จะแก้ปัญหา ที่เพื่อความอยู่รอดของคนไทยทั้งประเทศ เพื่อให้ผ่านพ้นวิกฤตไปได้ ท่านยังจัดงบที่สร้างความมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน และก็ความปลอดภัย ให้ตัวนายกรัฐมนตรี คณะรัฐบาล และก็คนร่ำรวยอีกกลุ่มหนึ่ง ท่านปล่อยให้ประชาชน ต้องอยู่ด้วยความทุกข์ยาก ผมอยากพา ท่านประธาน ไปในส่วนที่ท่านอื่นอาจจะได้ไม่ได้พูด ท่านประธานที่เคารพครับ ที่มาของงบครั้งนี้ อยากให้ขึ้นสไลด์ด้วยนะครับทางสด อีกสไลด์หนึ่งนะ ท่านประธานที่เคารพครับตามสไลด์เนี่ย การจัดงบประมาณครั้งนี้ อยู่ในช่วงที่บ้านเมืองประสบวิกฤต และวิกฤตครั้งที่สามคือรอบที่สามเนี่ย ที่มีคนไทยต้องตายเป็นพันเนี่ย ต้นตอมาจากนายกกับข้าราชการของรัฐ แต่ปรากฏว่าในการจัดงบท่านจะเห็นว่า มีหน่วย รับงบประมาณที่ ให้ส่งงบมาเนี่ย เจ็ดร้อยสามสิบสองกรมหรือหน่วย เขาเสนอมา ห้า ห้าล้านล้านสองแสนเจ็ดหมื่นตัวเลขตามสไลด์ คนที่ไปตัดงบ ทางกฎหมาย คือตัวนายกรัฐมนตรี กับผอ.สำนักงบประมาณ ท่านเอาปัญหาความต้องการความเดือดร้อนของประชาชน มาสู่การตัดงบ โดยท่านอ้างยุทธศาสตร์ชาติ ผมได้เคยอภิปรายไปแล้วว่า ยุทธศาสตร์ชาติคือทรราชกับอนาคต เป็นยุทธศาสตร์ที่ไม่ ช่วยเหลือความตายของคนเลยไม่ได้เขียนไว้เลย เพราะเป็นคนสูงอายุกลุ่มหนึ่ง ที่ต้องการจะให้นายกสืบทอดอำนาจ มานั่งเขียน แล้วก็สร้างเป็นยุทธศาสตร์ชาติ แล้วก็บอกว่าจะให้เกิดความมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืน ปรากฏว่าพอมียุทธศาสตร์ชาติ คนไทย กลับเป็นประชาชนที่เหลื่อมล้ำที่สุดเป็นคนยากจน เป็นคนที่มีการทุจริตคอร์รัปชันสูงเพราะ ในแผนยุทธศาสตร์เนี่ย คือการสร้าง รัฐประหารเงียบคือรัฐรวมศูนย์ ท่านประธานที่เคารพครับพอไปตัด ก็จะเหลือเงิน สามล้านล้านหนึ่งแสน คือตัดเขาไป สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ผมก็คิดว่าท่านนายกกับคณะ จะมีวิจารณญาณ ว่าจะจัดงบยังไง เราพบว่า ท่านก็คงมี จิตสำนึกที่อยากจะเพิ่มงบเพราะในขณะที่บ้านเมืองวิกฤตเนี่ย ไม่มีประเทศไหนที่จะจัดงบน้อย แต่ท่านติดอยู่สองเรื่อง เรื่องที่หนึ่ง ท่านเก็บภาษีได้น้อย เรื่องที่สอง ท่านไปติดกฎหมาย เรื่องวินัยการเงินการคลังที่จะกู้ไม่ได้ ท่านประธานที่เคารพครับ ผม ได้รับฟังข้อครหามากมาย ปกติรัฐมนตรีคลังเนี่ย มีหน้าที่หารายได้ให้ประเทศ แต่รัฐมนตรีคลังในสมัยพลเอกประยุทธ์เนี่ย มีหน้าที่ไปกู้เงินและมาจ่ายเงิน แล้วผลักภาระให้ประเทศ การเจริญก้าวหน้าของคนในกระทรวงคลังเนี่ย เก็บภาษีต่ำกว่าเป้ากลับมีความเจริญก้าวหน้า กลับส่งคนที่เป็น ไม่มีอาวุโสถูกข้อครหานินทาไปอยู่ในตำแหน่ง เพราะอะไรนะครับ ท่านประธานที่เคารพครับท่านลองดู ประสิทธิภาพในการจัดเก็บ เราพบว่า ขอสไลด์ขึ้นไปหน่อยนะทางสดช่วยตามหน่อย เราจะพบว่าในปีงบประมาณ เอาแค่ภาษีสรรพากรก่อนนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะไปพูดถึงภาษีสรรพานิตในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เนี่ย เราเก็บภาษี ได้ หนึ่งล้านล้านของสรรพากรนะ หนึ่งล้านล้านเก้าแสน แต่เราไปคืนภาษี สองแสนเจ็ดหมื่นล้าน สิบสี่เปอร์เซ็นต์ อันนี้ เป็นจุดเริ่มต้นเพราะมันเป็นการเริ่มกฎหมายใหม่ วินัยการเงินการคลัง แต่พอว่าปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหก สิบสอง เราเก็บภาษี ได้มากขึ้น แต่ท่านไปคืนเงิน คืนเงินที่เช่นผู้ส่งออกภาษีเป็นศูนย์ ประมาณสาม สามแสนสี่หมื่นหกพันล้าน คืออัตราการคืนเนี่ย สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่ซ้ำร้ายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เหตุที่ต้องเอา หกสิบสาม เพราะปี หกสิบสี่ ยังไม่เกิด ปรากฏว่านั้นเก็บภาษีสรรพากรได้น้อย คือเก็บได้ เฉลี่ย หนึ่งล้านล้านแปดแสน แต่ท่านไปคืน สามแสนสามหมื่นล้านเศษดูในตาราง ท่านไปคืนถึง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ มันเป็นไปได้อย่างไร เก็บภาษีได้น้อย ส่งออกได้น้อย แล้วที่สำคัญยังลดอัตราค่าภาษี จาก สามเปอร์เซ็นต์ หักเหลือ สองเปอร์เซ็นต์ มั่ง เหลือ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ มั่ง ซึ่งการคืนจะควรน้อย ปรากฏว่าก้อนที่การคืนเป็นแสนแสนล้าน ทางหอการค้าหรือทางผู้ค้าขายเนี่ยก็บ่น ถ้าจะไปคืนตอนนี้ มันจะมีมือลึกลับ ที่อาจจะมีเงินทอน อันนี้ขอข้อคอรหานะครับ ผมก็มีการร้องเรียนมา อันนี้คืออะไรไหมครับ ขณะที่ประชาชนเนี่ยอยากต้องการประสิทธิภาพในการจัดเก็บภาษี แต่กรมจัดเก็บหรือรัฐมนตรีคลังไม่ใส่ใจ ท่านจึงเก็บภาษีได้น้อย เดี๋ยวผมขอจะเลื่อนไปภาษี มาประมาณการ ในภาษีของปี หกสี่ เหตุที่ หกสี่ เพราะว่ายังไม่มีตัวเลขจริงออกมา สดๆช่วยเลื่อนขึ้นไปนิดนึงครับ ในปี หกสี่ เนี่ย เราก็ประมาณการ ไว้ ว่า จะคืนภาษี สามแสนกว่าล้าน แต่ตัวเลขขณะนี้ผมเชื่อว่าในปี หกสาม เวลาประมาณการจะประมาณการไว้ สูง แต่พอจัดเก็บจริงจัดเก็บต่ำกว่าเป้าไปเกือบสี่แสนล้านและในปี หกสี่ ผมก็เชื่อว่าเป็นอย่างนั้น เพราะตัวเลขที่ออกมา และส่วนในปี หกห้า คราวนี้ เรื่องสำคัญที่อยากให้มาดูก็คือ ภาษีสรรพสามิตขอให้เลื่อนไปหน่อยนะครับ ภาษีสรรพสามิตเนี่ย ท่านประธานที่เคารพ เรามีข่าวใหญ่โต เรื่องกระบวนการยุติธรรม เรื่องสินบน รถชนิดหนึ่ง ที่เป็นข่าว ผมอยากจะให้สังคม ให้ความเป็นธรรม กับคนที่ถูกกล่าวหา แต่คนที่นิ่งดูดายที่สุด คือนายกรัฐมนตรี ที่ท่านจะประกาศว่า จะปราบคอร์รัปชัน ท่านเดินไปดูในงบประมาณเนี่ย แค่เศษเสี้ยวของการประชุมของหน่วยเดียวยังน้อยกว่าที่ท่านตั้งงบประมาณเรื่องคอร์รัปชันท่านตั้งไว้สี่ร้อยล้านน่ะ และให้รองวิษณุมาดู อันนี้คืออะไรไหม คุณจะพูดอะไรก็ได้แต่การกระทำของท่านมันส่อว่า ท่านไม่ต้องการให้มีการตรวจสอบ แล้วที่สำคัญครับผมอยากจะกราบเรียนว่า กรมสรรพสามิต ทราบว่ามีผู้บริหารคนใหม่ รัฐมนตรีลองไปดูอขอให้เลื่อนไปสักนิดหนึ่งฮะ เช่น เราประมาณการว่า จะเก็บภาษี เลื่อนไปไหนฮะเลื่อนไปอีกเป็นเป็นอีกเลื่อนอีกฮะเลื่อน นะฮะ เราจะเก็บภาษีรถยนต์ ในปีหกสามได้ หกหมื่นหกพัน ล้าน แต่เอาเข้าจริงๆเราเก็บภาษีรถยนต์ได้ สามหมื่น กว่าล้านหายไปเกือบ สามหมื่นสี่พัน ล้าน เดี๋ยวเลื่อนไปอีกนิดนะ แล้วพอพอเอางี้พอโรงงานยาสูบเดี๋ยว กลับไปสไลด์เดิมนะ โรงงานยาสูบเนี่ย ท่านประมาณการว่า จะเก็บภาษี ได้ ห้าพันหกร้อย ล้าน แต่เอาเข้าจริงๆได้สามร้อยสามสิบหกล้าน อันนี้มันคืออะไร ในช่วงที่มีเหตุการณ์ เรื่องคดีรถ ไปอยู่ที่ศาล มันมีคดีเรื่องรถ ชนิดนี้ แล้วก็ผู้ที่เป็นอยู่กับตัวท่านนายกรอบๆเนี่ย มีคดีที่ผมจำไม่ผิดในสมัย ดี เอส ไอ โยงมาถึงปัจจุบัน ที่ถูกประเมินโดยเจ้าหน้าที่ สองหมื่นเจ็ดพัน ล้าน เพราะว่าขณะนั้น วิธีคิดเรื่องราคาเขาให้คิดราคาณโรงงาน ปรากฏว่าเขาไปพบว่าไปสำแดงกับกรมสรรพสามิต ในราคาหนึ่ง แต่พอไปขายกับประชาชนอีกราคาหนึ่ง ก็มีการดำเนินคดี พนักงานสอบสวนหรือผู้เกี่ยวข้องเนี่ยได้ทุ่มเทอย่างมาก หนึ่งมีคำวินิจฉัยของกฤษฎีกา สองมีคำ พิพากษาลักษณะเดียวกันของศาลฎีกา แต่ในยุคท่านนายกประยุทธ์ ท่านเป่าเลย เป่าให้หายไป ซึ่งเป็นเรื่องภาษี และที่ซ้ำร้ายท่านกลับมาแก้พรบ สรรพสามิต ให้เปลี่ยนวิธีคิด ในการจัดเก็บภาษีที่จะไปนับตรงหน้าโรง โรงงาน ให้ไปนับปลายทาง มันก็ไปสู่การล่มสลายของระบบภาษี วันนี้ในกรมจัดเก็บ ผมคิดว่า อยากจะฝากข้าราชการไว้ สังคมจะไปข้างหน้า กระทรวงการคลังมีข้าราชการที่เข้มแข็ง อย่าให้คนชั่วที่แข็งแกร่ง มาใช้ คนที่อยู่ในตำแหน่งที่อ่อนแอ เงินทุกบาททุกสตางค์มันเป็นเงินภาษีอากรของประชาชน อันนี้คือเรื่องหนึ่ง เรื่องที่ ทำไม เราจึงต้องไปกู้ จริงๆถ้ามีประสิทธิภาพจริงๆ ท่านน่าจะเดินไปดูจะต้องไม่ให้มีการรั่วไหล ประการต่อมาครับ ในเรื่อง การจัดงบ เราต้องยอมรับว่า เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ หรือสองล้านล้านเนี่ย ของเงินประชาชนเนี่ย เป็นรายจ่ายประจำ โดยรายจ่ายประจำส่วนหนึ่ง ก็เป็นงบบุคลากรผมเลื่อนให้ดูตัวเลขบุคลากรเนี่ยกว่าจะได้ตัวเลขมานี่ค่อนข้างยาก เลื่อนไปไหนฮะทางฝ่ายสด เลื่อนชัดขึ้นไปไหนนะ เนี่ยนะครับ วันนี้เรามีข้าราชการพลเรือน บวกตำรวจด้วยเนี่ยสองล้านกว่าคน เรามีข้าราชการทหาร ที่มีตัวคนเนี่ย สองแสนสามหมื่นคน แล้วมีทหารที่มีเงินเดือนแต่ยังไม่บรรจุอยู่ห้าหมื่นคน ทหารเกณฑ์แสนกว่าคน ท่านทราบหรือไม่ว่า งบบุคลากรเนี่ย มีจำนวนต้องเป็นภาระ เหมือนวันนี้ประชาชนเนี่ย จ้างคนแพงมาก ถ้าไปรวมงบดำเนินการส่วนใหญ่บุคลากรนี่เป็นผู้ใช้ ถึงสองล้านกว่า สองล้านล้าน แต่ปรากฏว่าหน่วยงานที่นายกดูแล คือหน่วยงานทหาร ซึ่งในการมาชี้แจงคราวนี้ต้องถาม เมื่องบบุคลากร มีอยู่แล้ว กลับไปหาช่องทางพิเศษเช่นกรมน ซึ่งไม่มีงานโดยเฉพาะมีคนแค่ประมาณสองร้อยคน ก็ไปเอางบกรมนประมาณ สามพัน กว่าล้าน มาเป็นเบี้ย ยังชีพหรือเบี้ย สำหรับพื้นที่ภาคใต้หรืออะไรก็แล้วแต่ ซึ่งตรงนี้ก็ไปโปะทับไปอีก สามพัน กว่าล้านคือข้าราชการที่อยู่ในกองพลกรมนประมาณ หกหมื่น กว่าคน เป็นทหารบก หรือเป็นทหารเกือบหมด ผมไม่ได้ตำหนิอะไร แต่วันนี้เมื่อบ้านเมืองมีภัย แล้วงบประมาณครั้งนี้ถ้าเราจะเป็นงบบุคลากรเนี่ยสิ่งที่ต้องไปให้ต้องเปลี่ยนระบบ บุคลากรที่เป็นด่านหน้าสาธารณสุขพยานพยาบาลเนี่ยเราควรจะเพิ่มเวลาเลื่อนขั้นก็ได้ คนอื่นอาจจะเลื่อนแค่ร้อยละสิบห้าอันนี้จะอาจจะเป็นร้อยละร้อย ผู้คุมกรมราชทัณฑ์ที่เขาต้องอยู่กับติดโควิดอย่างเงี้ยเขาต้องติดแน่นอน เขาต้องฝากชีวิตไว้คือท่านไม่มีวิธีคิดอย่างอื่นเลย นะครับแล้วก็ งบอันหนึ่งที่น่าอันตรายมากแล้วก็อยากจะฝากกรรมาธิการ คืองบผูกพัน งบผูกพันเป็นฟาร์ม ต้องการจะหาผลประโยชน์ของคนใกล้เกษียณ เราจะมีงบผูกพันเนี่ยในงบประมาณเนี้ย หนึ่งล้านล้าน ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เวลาเป็นกรรมาธิการพิจารณางบประมาณไม่มีสิทธิ์คิดเพราะต้องไปใช้หนี้ที่ผูกพันไว้ แล้วในปีใหม่เนี่ย ก็มีงบผูกพันอีกแสนฝ่าล้าน แสนฝ่าล้าน แล้วก็พบว่าไปทำอะไรไหม ไปสร้างสำนักงานอยู่ ไปสร้างอะไรใหม่ขณะที่คน ต้องการเงินฟื้นฟูเยียวยา กลับมีงบแล้วตัวเองเกษียณ ก็พอเซ็นสัญญาแล้วสมัยหน้า การมาพิจารณางบก็จะผูกพัน ทั้งที่กฎหมาย เขียนว่าไม่ให้เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ท่านก็ไปศรีธนญชัย บอกว่าควรเอากฎหมายเฉพาะปีที่งบประมาณไอ้งบประมาณเก่าไม่มาคิด ไม่มีคำไหนของกฎหมายบอกไว้เลยอันนี้คือปัญหาว่าคือกับดักแล้วนี่คือการวาง คือเกษียณไปแล้วก็ยังมีผลประโยชน์ที่เซ็นสัญญาไว้ ท่านประธานที่เคารพครับ ผม จะต้องพูดนิดหนึ่ง เรื่องผลประโยชน์ทับซ้อนของนายก ท่านนายกคุมสำนักงบประมาณ ท่านทราบหรือไม่ว่า ครั้งนี้เราวิกฤตเราก็ไปตัดงบประมาณ ห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของทุกหน่วย แต่กรณีสำนักงบประมาณเนี่ยที่ท่านดูแลเพราะท่านเป็นคนอนุมัติท่านเป็นคนขอ ท่านไปตัดงบแค่สิบสามล้าน หรือ หนึ่งจุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ หน่วยงานที่อยู่กับท่านเช่นกพ ท่านไปตัดงบเขา ยี่สิบห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ท่านไม่เข้าใจเหรอว่าการพัฒนาเนี่ย มันต้องใช้คนที่มีความรู้นำ ไม่ใช่ใช้เงินหรือใช้อาวุธนำประเทศ มันจึงบ้านเมืองจึงวุ่นวายขนาดนี้ การท่านไปตัดงบกพ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วคนอยู่ในหน่วยเดียวกันจะเป็นไงเพราะท่านเป็นคนขอเอง แล้วก็เอื้อประโยชน์ แล้วพอมาดู งบกพลท่านก็ไปตัดเขา ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ที่สำคัญคืองบของกรมแรงงานเนี่ย คนว่างงานคนเดือดร้อน ท่านไปตัดเขา ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นี่ผมคิดว่านายกรัฐมนตรี จัดงบประมาณมีผลประโยชน์ซับซ้อนที่ท่านอ่านหรือท่องที่คนเขียนมาเนี่ยท่านไม่ทำเลย ที่สำคัญนะครับ สำนักงบประมาณก็ยังไปมีงบผูกพัน และที่ผูกพันสำคัญ ที่ผมคิดว่าจะเป็นเรื่องใหญ่ กำแพงเบอร์ลินเนี่ย เรายังต้องทุบไปเลย วันนี้ท่านไปซ่อนงบในกรมน จะสร้างรั้วที่มีตาข่าย ไม่ให้คนพี่น้องที่เขาไปทำมาหากินเนี่ย เป็นการป้องกันอันนี้ติดผมคิดว่าท่านใจดำท่านมีวาระซ่อนเร้น แล้วผม มีประเด็นอีกขอจะขอเวลาอีกสักหนึ่งนาทีนะ ท่านนายกครับ ท่านผู้มีเกียรติครับ เราต้องยอมรับ ว่าโควิด ครั้งนี้ ต้นตอต้นเหตุส่วนหนึ่ง มาจากการกระทำของรัฐโดยเฉพาะในรอบที่สาม ก่อนรอบที่สามเนี่ยเรามีคนเสียชีวิต เก้าสิบสี่ คน มาถึงวันนี้ หนึ่งพันสามสิบเจ็ด คนใช้เวลาสองเดือน แล้วต้นเหตุจริงๆ ก็คือนายกไม่ให้มีการปฏิบัติตามและบังคับใช้กฎหมาย ซึ่งปล่อยให้เชื้อ โควิดที่อันตรายที่สุดคือของอังกฤษที่สามารถฆ่าคนเนี่ยวันนี้คนตายแล้วตายเล่า ท่านไม่มีเยียวยาคนตายเลยทั้งที่รัฐธรรมนูญเห็นว่า อันนี้เป็นการกระทำของรัฐ เป็นการกระทำของท่านขาดความรับผิดชอบท่านต้องการจะช่วยเหลือพวกพ้องและท่านไม่ดำเนินการวันนี้เราต้องสูญเสียชีวิตแล้วยังไม่รู้จะสูญเสียเท่าไหร่ ท่านใจดำมาก กับการซื้อวัคซีนท่านเห็นคุณค่าของชีวิตมนุษย์สำคัญกับตำแหน่ง น้อยกว่าตำแหน่งของท่านน้อยกว่าผลประโยชน์ของท่านน้อยกว่าการจะอยู่ในอำนาจ ดังนั้นผมจึงอยากจะกราบเรียนว่า ผมมีประเด็นหลายอันจะไม่เวลาไม่ทัน คือ งบประมาณครั้งนี้ ถ้ากลับไปทำได้ไม่ควรจะผ่าน เพราะเป็นงบประมาณ ทาส งบประมาณที่ประชาชนไม่ได้ประโยชน์เท่าที่ควร แต่ถ้าจะให้ผ่าน คงต้องมีการรื้อโครงสร้าง เช่น งบประมาณที่เกี่ยวกับ งบผูกพันใหม่เนี่ยแสนกว่าล้าน เอากลับไปช่วยเหลือประชาชนฟื้นฟูเยียวยา งบบูรณาการสองแสนกว่าล้าน เป็นงบที่ไม่มีการประเมินผล ท่านจะมาเถียงยังไงก็ตามในที่ประชุมกรรมาธิการครั้งที่แล้วเนี่ยพบไม่มีการประเมินผลบางครั้งมาบูรณาการกันหน้าห้องด้วยซ้ำไป สอง สองแสนกว่าล้านแล้วที่ท่านตัดงบบูรณาการที่สำคัญผมคิดว่าสำคัญคือบูรณาการเรื่องการศึกษาท่านตัดออกไปอ่ะ บูรณาการ เอส เอ็ม อี ท่านตัดออกไปอ่ะท่านยังเหลือไอ้บูรณาการที่ใช้เงินง่ายๆเป็นงบข่าวงบอะไร และเป็นงบการก่อสร้างซึ่งตรงนี้ วันนี้เราต้องช่วยชีวิตของคนไทยก่อนครับแล้วยังมีเงินนอกงบ กองทุนหมุนเวียนรัฐวิสาหกิจซึ่งเป็นแหล่งแอบแฝงและหาผลประโยชน์มากมาย เลิกได้แล้วครับที่มีสองบัญชี ต้องมีบัญชีเดียว แล้วก็อยากฝาก ท่านประธาน ช่วยเตือนช่วยขอความกรุณาการกรรมาธิการชุดที่แล้วเนี่ย ขอเอกสารไปห้าร้อยฝ่ายรายการ จะเลือกให้บางรายการ ผมไปตรวจดูสามร้อยฝ่ายรายการไม่มาให้เวลาการพิจารณา นอกจากท่านของงบหลบซ่อนไปเป็นงบกลางตีเช็คเปล่าแล้วไม่ตามเอกสารที่ขอยังไม่ให้ ครับผม คิดว่างบประมาณครั้งนี้ ไม่ได้เกิดประโยชน์กับประชาชน และประชาชนยังมีความเหลื่อมล้ำ แล้วก็มีความใจดำที่เพิ่มพูนงบให้กับพวกพ้องครับขอขอบพระคุณมากครับ